จากปรากฏการณ์นะคะ ราคาทองช่วงนี้คือสูงมากๆเลยนะคะ พุ่งมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแค่เดือนเดียวเนี่ยขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มีลูกค้าของเราค่ะ เข้ามาที่ร้านนะคะ แล้วก็มาซื้อเพชรไปนะคะ แล้วลูกค้าก็บอกว่า เนี่ยช่วงนี้อ่ะก็คือซื้อทองเนี่ยซื้อไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะราคาพุ่งขึ้นไปเยอะมากเลย ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ ก็เลยมาซื้อเพชรดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเพชรราคาดีมากเลยนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่า 60,000 บาทอย่างเงี้ยเราซื้อทองใช่ไหมคะ เราได้ทองแค่ 1 บาทก็คือไม่เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูไม่ได้ดูหรูหราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสดีที่ราคาเพชรในตลาดโลกนะคะค่อนข้างจะปรับตัวลงมาราคาโอเคมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบสะสมเครื่องเพชรนะคะ เวลานี้ค่ะเป็นจังหวะดีเลยค่ะในการเอาเงินมาซื้อเพชรนะคะสำหรับไว้สะสมไว้ใส่เองหรือว่าจะมอบเป็นของขวัญให้ใครก็ตามนะคะ อย่างลูกค้าของเรานะคะก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้นะคะเขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะคะก็โยนลงไปใน การเทรดทองคำนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เวลาประมาณไม่กี่วันค่ะประมาณ 8 วันราคาของทองคำเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วเขาก็เอากำไรส่วนนั้นมาซื้อเพชรเก็บไว้นะคะโดยซื้อเพชรเนี่ยให้ภรรยานะคะเป็นของขวัญแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกับการที่เขาซื้อเพชรเนี่ยเหมือนเขาได้มาฟรีๆเลยค่ะ ซึ่งก็อยากจะบอกนะคะว่าช่วงนี้เป็นจังหวะดีมากๆเลยค่ะ ที่ใครที่อยากจะสะสมเพชรนะคะ ก็สามารถเลือกเก็บสะสมเป็น Jewelry สำหรับครอบครัวหรือว่าเอาไว้ส่งต่อให้ลูกหลานเนี่ยก็สามารถซื้อได้ในช่วงนี้เลยนะคะ ราคาดีมากๆเลยค่ะ